สวัสดีครับ
สำบายดีพี่น้องสำบายดีบ่าวทองโอ้ย
มาเออสบายดีบ่โบ มามามาพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังกิน
โอ้โห
มื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ผมมีหยังกินมาทีนี้โอ้โหนี่แหละแนวกิน
สิได้ เออ เพราะว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายมื้อปิดงานพี่น้องเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปวันนี้ก็สิกินพร้อมหน้าพร้อมกันแหละสองคนเฮาบัดนี้
แม่นมื้อนี้มื้อ ข้าวสามัคคี
สามัคคีพี่น้องเอ้ย
พ้อกันหลังสงกรานต์พี่น้องเพราะว่า
อืม มามามื้อนี้กับข้าวเฮาก็เนาะ ก็สิมีไอ้
อิหยังอันนี้อ้าย
ลำคาหนึ่งพี่น้อง
ลำคาหนึ่ง
อืมเก็บมาสดๆนี่ครับแจ่วปลาแดก
ปั๊ด แจ่วปลาแดก
เออแจ่วปลาแดกตอนนี่ แล้วก็สิมีหลายอย่างหลายแนว
มะเขือ ป๊าดผสมผสานรวมมิตร
มะเขือแล้วก็ต้มปลานำ
ต้มปลา
เอาๆบาโบจัด
มา
นี่
ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจบ่าวทองเด้อพี่น้องเอ
ข้าวเหนียวเฮา อ่า แม่นแม่นแม่น้
ยพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมสั่นให้มันดังๆเลยเด้อแก๊งแก๊งแก๊งนะพี่น้อง
กินข้าวสวัสดีปีใหม่เอ้าข้อยจกฟังนี่ก่อนข้าวเหนียวกองข้าวน่ารักน่ารักตะมุตะมิ
มามา มามาพี่น้อง
ลองก่อนอ้าย
กินสามัคคีกันได้มื้อนี้ สองอ้ายน้องเฮาก็สิต่างคนต่างไปแล้วมีภาระเนาะ
มา
นี่
สงกรานต์
สงกรานต์พี่น้องเอ้ยตอนปลาแดก
ปลาแดก ตอนไกลๆเนี่ยเดี๋ยวเสียจะออนซ่อน
นี่ของมักเลยนี่ นี่มีมะเขือนำนี่พี่น้องอย่างละนิดอย่างละหน่อยนี่ผักนำจักหน่อย
เอ้า ฟาดก็ได้
อ่ะ
เจียวปลาแดกปุ๊บจ้ำเบะ
แหลกแหกมันเจียวก่อน
อ๋อ
คานี่ก็ลำคาเหลืองเลย
อันนี้เขาเอิ้นผักอีหลอก
อืมผักอีหลอก ผักนวลทาง แล้วก็ มันมีหลายหลายชื่อเด้อผัก
อืมนัวนัว
บางคนก็เอิ้นผักบวง ต้มปลานิ่นสองตอน
ขอเนี่ยต้มปลาเนี่ยเนี่ย
อืมเอา แม่บ้านเพิ่นจัดมาให้
อื้อหือ แบบผสมผสานเลย
เยอะเด้อเขา
สาภาษาไทยมันเอิ้นว่า อิหยังก็ ปลูกผักผสมผสาน
แม่น
เศรษฐกิจพอเพียง
นี่แหละนี่แหละเครื่องนี่นี่แหละนี่
นี่แหละเก็บจากสวน
หลายอย่างหลายแนว
มะเขือหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยลองจักคำดู ว้าว โอ้โห
มะเขือพวงเนี่ยมีต้นหนึ่ง ต้นแก่เบิด ไปเบิ่งตอนโอ้มันก็หลายเติบอยู่ มันไปเก็บต้นแก่เดือนหนึ่งพี่น้อง
ผักปลอดสารพิษ
อืม ปลอดสารพิษ ปลูกเอง ข้าง
อื้อหือ
ไม่ได้ประมาณไปลอยเอาอยู่คู่มือน้อยเอามา อย่าเผาเด้อเจ้าของผู้ปลูกมันทันได้กินเด้อ
มึงอะ แซ่บหลาย
อืม
แนวกินเฮ็ดเอง แซ่บแจ่ว
เนี่ย
ปาด
คือของแซ่บของมักเนี่ยคือผักพวกผักเนี่ย มักหลาย
อื้อหือ
อืม
ก้างปักลิ้น
อืม เอาบัดนี้เนาะ
ปักลิ้นเอาไงแทงไปจุกเลย
อืม
กินเสียงดัง
อืม มันหยุดยาวพี่น้องเอ้ย เป็นอาทิตย์ กว่าเนาะ หยุด
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เนาะ วันหยุดยาว มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายนี่ไอ้สองคนเขา สิกินข้าวนำกัน
ต่างคนก็ต่างไป
อืมต่างคนก็ต่างไปนะ บ่แน่เด้บางเทื่อก็สิเจอกันอยู่ลาวพู้นน่ะ
อื้อหือ ก็อุตส่าห์ว่าจะไปถ่ายอยู่พุ่น
อืม
ห่วย ป้านี่บ่กินบ่
ต้มปลาเอาครับ
ข้อยก็ถ่ายจะกินอยู่ได้เนี่ยไอ้
เอาเหรอ
บ่
นะ
เจ้าภาพจัดก่อนตัวเนาะ ขนาดหลวงพ่อยังฉันก่อนเณร
แม่นหัว <laughs> คนละอย่างก็เด้
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
<laughs> มา
เลย กินเบิดได้เสียดายไหม
มีแต่แนวเฮ็ดเองตัวเนี่ย
ต้มเองแม่บ้านต้มเองมันนะ
ขออนุญาตซดน้ำก่อนนะ
สด
ข้อยว่าจะไปกินบนห้างแตนน่ะนะ
ๆอืมหึ
กินหม้องห้างแตนน่ะนะ
โอ้ยบ่มีเนาะหางแตน
ว่าไปกินข้าวห้างแตน
คันมีก็สิบ่กล้ากินคือกันนะ
แต่ก็ลองเบิ่งมา
<laughs> บ่แหละ
เห็นตามโซเชียลเขาจะเฮ็ด
มันก็เสี่ยงเกินไปเว้ย
ตื่นเต้นดีเด้อ
เจ้าก็ทายอันนั้นบ่แม่นหางแตนบ่แม่นแตนนั่นต่ออีหลีนั่นน่ะ
ปาด
มันตอนตายแล้วน่ะ
ปาด อยากลองเบิ่งว่า ลองคอย
อืมบ่อยากเสี่ยง
อื้อหือ ผักอันนี้ก็แซ่บ ป๊าดแจ่วปลาแดก จำเบะจำเบะ
ปลาแดกตอนมักง่าย
โว้ ฉีกได้บ่ไอ้
แม่น
เอาลุย
จังซี่แหละนี่เอาบ่
ย่างก่อนย่างก่อน
เอาต้นเนื้อนี่จี้ให้
ปาด
อืม ข่อยคำใหญ่ๆโลดเด้นี่
ปะโถ
นี่แหละ
มาสร้างเฮ็ดแต่เจ้า
จังซี่แหละ ของมักเด้
โอ้
ต้นปลาแดก
โอ้ ปัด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  บ่าวทองห้วย มีหลายผักแต่
อืมนะ
รวมมิตรตัวเนี่ย
อันนี้เป็นผักอะไรยอดฟักข้าว
เอ้า
หลายอย่าง
ตักตอนไหนเด้อ
อืมเอา หน่วยเลย หน่วยเลย
เบิ้ลแล้วบ่เขาอ่ะ
นี่เอาไหม
โอ้โห
หลายเติบอยู่ คานี่เป็นคาเหลือง
เจริญอาหารมาเนี่ย แนวกินแซ่บถึกใจ
เออ
ปลูกเองมันหน่อยเนี่ย
อืม ปลูกเอง
คนว่าจะซื้อเขาจะมา
บ่ อันนี้ปลูกเอง มันตำเครื่อง
เอฟ ซี มันนี่เสืออยู่ล่ะ
ก็ว่าอยู่เมื่อวาน ตอนเก็บอันนี้ว่าจะถ่ายให้เบิ่งอยู่ มันก็ บ่มีแพทย์ถ่ายให้ มันก็หกนะ
อืม คักคัก
มันเป็นยาจังซี่เนาะ ผู้ใดมีความดันกินหนูดี
ขออนุญาตนะพี่น้อง
น้ำต้มปลาบ่ ปลาทอ
ลองข้อไอ้
บ่
น้ำต้มปลาสมใบมะขามอ่อน
อืม แม่นอยู่
กินจังซี่แล้วมันจังแซ่บอ่ะแซ่บแบบ
เขาเอาไหม
เอาเอา จัดเป็นพวงเลยเด้อพี่น้อง
ของแซ่บ เก็บหน่อยนึงนะเสาร์นี่
อืม
เออคือพวงมันมีหลายอยู่มันมันคันมันคาย
ปลามันหกมา อืม
บ่ใบมัน
อืม ใบมันดู
อืม มันคันคายมัน
โอ้ เบิ่ง ขอจะลองตุยคาคำนี้แซ่บๆจักหน่อยก่อนนะ อันนี้คือขาอ่อนเด้อ
อืม
ตุยกับตอนปลาแดกตัวนั้นกันไอ้
ขาอ่อน
ขออนุญาตได้เด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
ตุ้ยรถเนี่ย
อืม
มันหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันนะข่า จ่อขึ้น
อืม
อืม
ให้แม่ลูกอ่อนกิน
กลางขาแดงในแห้งขึ้นเออแม่ลูกอ่อนกินดีจ้ะ กินดี ขา
กินยอดข่าแล้ว ซดน้ำต้มปลาใบมะขามอ่อนจักหน้อยลองคอ อื้อหือ
อืม
โอ้ยซดมันต้องมีเสียงเด้
แม่น มันจะแซ่บขนาด
มันบ่มีเสียงมันบ่มันบ่ถึงใจเด้
กูนะ สดแน่เนี่ย อืม
แนวแซ่บถูกใจดีอ้ายเอ้ย
อืมขอ
มา
แม่เบิด
อืม
อืม
นี่มาจ้ะ
อืมว่า
ป๊าด ปวดแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาของเขา
ผู้รำคาญสุดยอดขนาด
โอ้ขึ้นด้วย
อืม
มีขึ้น
ขึ้น
ขาอ่อน
แต่ว่า
อืม
จักซี่แหละ ขึ้นโอนขาแดงให้ขึ้นกว่านี้
อันนี้ขายังเนี่ย
ข้าวเหลือง
ขาเหลือง
อืม
มีขาแดงอีกบ่
ขาแดงให้ให้ขึ้น ถ้าเกิดว่าหัวหัวตุ๊กแกหนูมันเป็นมันเนี่ย
หืม
หัวตุ๊กแกมันมัน
หัวตุ๊กแก
หัวแกมัน
อีหยังเนาะอ๋อหัวแก
อืม
หัวแก โอ้ <laughs> อืม
โอ้กินข้าวตากแดดพี่น้อง
โอ้
กินข้าวตากแดดครึ่งหนึ่ง ฮ้อนคัก พูดแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> วันหยุดยาว พูดแล้วพอกันกับพูดแล้วน่าจะประมาณประมาณที่ยี่สิบพุ่นน่ะเนาะ พอหน้าพอตากันอีก
เอาละส่งสงกรานต์ไม่คลิปบ่
หึ
ส่งสงกรานต์ไม่คลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่
บ่ว่าเฮาแหนอยู่นี่แหละพอหน้าพอหน้าก่อนพอหน้าพอตากัน
อ๋อ
แต่ว่า มื้อบ้านก็อาจสิมีคลิปนะจักหน่อยล่ะฟังมาก่อนสิมีเน็ตบ่ ย้านบ่มีเน็ตเล่นน่ะ
โอ้
อืมเต็มที่เนาะ
แซ่บหลายอ้ายข้าวเบิดแล้วซ้ำข้าวเบิดแล้ว แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ แซ่บพี่น้องส่ำนี้ล่ะคลิปนี้อิ่มหนำสำราญ
เอา ลุย
เอาถ้าผู้ใดมักอ่ะช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ช่องไอ้น้องเฮาก็สิอำลาพาจากเนาะเอาสบายดีเออ
อ้าวสบายดีบ่าวทอง สบายดีปีใหม่พี่น้อง
สบายดีปีใหม่ทุกคน บาย
ปัว